พาคุณผู้ชมไปทางด้านของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะคะเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปช่วยเหลือครอบครัวของคนพิการค่ะ ทางด้านของนายชลธียังตรงค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นางพัฒานันท์ยังตรง ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนางวิไลวรรณศรีสะอาด อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะเป็นชาวบ้านตาย้อยอยู่ที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมกันนี้เพิ่นก็ได้ไปมอบสิ่งของนะคะไปมอบเงินเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นครอบครัวนางวิไลวรรณมีเจ็ดคนนำกันนะคะก็คือนางวิไลวรรณกับสามีและก็ลูกอีกห้าคนค่ะโดยลูกชายคนโตลูกสาวคนที่สองทำงานมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดโดนๆถึงจะมาเยี่ยมบ้านเทื่อนึงนะคะก็จะส่งเงินมาดูแลน้องๆครั้งละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนลูกสาวคนที่สามอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะมีอาการพิการน้ำในสมองผิดปกติเป็นมาตั้งแต่กำเนิดค่ะบ่สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้หมอต้องผ่าตัดใส่ท่อระบายน้ำออกจากสมอง ให้ลงมาอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะ และก็มีลูกสาวอีกสองคนค่ะอายุ สิบ ปีและก็สิบสอง ปีทั้งสองคนก็อาการปกติดีสำหรับสามีนะคะเป็นลูกจ้างป่าไม้อุทยานแห่งชาติภูจองนาย้อยรายได้หลักก็มาจากเงินเดือนของสามีค่ะส่วนเงินคนพิการ เงินคนพิการและก็เงินจากการสานตะกร้าพลาสติกเพิ่นขายในราคาใบละแปดสิบบาทนะคะหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ราคา แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทรายได้จากการสานตะกร้าพลาสติกนะคะมื้อนึงเพิ่นจะขายได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบค่ะเฉลี่ยบ่เกิน สิบ ใบต่อสัปดาห์ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะก็มีทั้งค่ารักษาบุตรสาวค่าอาหารในครอบครัวทำให้รายรับบ่พอกับรายจ่ายนะคะปัจจุบันลูกสาวคนที่สามอายุ สิบเจ็ด ปีซึ่งบอกไปว่ามีอาการผิดปกติอาการพิการนะคะน้ำในสมองผิดปกติซึ่งเป็นมาตั้งแต่กำเนิดก็ต้องใส่ออกซิเจนในการช่วยหายใจนะคะซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นวันละ สี่ร้อย บาทเป็นค่าออกซิเจน สองร้อย บาทแล้วก็ค่าขนส่งอีก สองร้อย บาทรวมกันเป็น สี่ร้อย บาททำให้รายจ่ายของครอบครัวเพิ่มขึ้นนอกจากการช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะทางด้านของจังหวัดอุบลราชธานีโดยเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เพิ่นก็นำเอาสิ่งของมามอบให้กับครอบครัวนางวิไลวรรณส่วนทางด้านของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนและกะองค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์เพิ่นก็ได้จัดหางบประมาณนะคะเพื่อที่จะซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรงและก็ปลอดภัยในส่วนของคุณผู้ชมนะคะหรือว่าท่านใดที่ต้องการจะช่วยเหลือครอบครัวของคุณวิไลวรรณซึ่งเพิ่นกสานตะกร้าเป็นอาชีพเสริมในราคาใบละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะอยากจะช่วยเหลือเพิ่นกลับไปอุดหนุนในเรื่องของตะกร้าได้นะคะหรือจะสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ